มาปางทำหน้าเนี่ยอยากกินหรือไม่อยาก อยาก มีไข่เจียวเปล่ามาปางชอบไข่เจียว มีน้ำพริกกะปินะคะ ที่มองเห็น หน่อไม้
ปลาทูทอด
ปลาทูทอดว่าผักต้ม ผักต้มวันนี้แม่ตุ๊กไม่ได้ทำอะไรนะไข่เจียวมา
ไข่เจียวไม่ใช่
มาปางไม่มีกินเลย ดูหน้าดิหน้าเหมือนไรอันเลย ไม่มีไข่เจียวไง <laughs>
พี่น้ำชา
แม่ตุ๊กกินหัวเชื้อก่อน
กินหัวเชื้อก่อน
เก้า <laughs> อะไรนะหงเหิน <laughs> ไปยังหงกลับยัง
ยังหมาไอ้ปาล์มบอก
ใส่ชุด นะใส่ชุดสีชมพูลูกไม้ แล้วไปกินหงเหิน แน่เห็นไหมเพื่อนบอกไปยังหงลงยังหมา อันนี้ FC และอันมากันแล้วค่ะ
พออย่าไปเล่นกับมันเลย
เปิดปาร์ตี้กันหน้าเวทีนะคะ จะได้มีแรง เชียร์ลูกชาย วันนี้4 ทุ่มนะคะ